สวัสดีค่ะพี่อา
ตกใจมากอ่ะทำไมต้องทักกันขนาดนี้
สวัสดีค่ะผู้ชมทางผู้ชม
<laughs> พูดอะไรนะพูดอะไรนะ
ลิ้นพันกันอ่ะผู้ชมทางบ้านนั่นเอง
ตื่นเต้นเหรอลูก
ตื่นเต้นอ่ะไม่ค่อยได้ออกหน้ากล้อง อ้าว
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เออตื่นเต้นนิดนึง
วันนี้มาทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
วันนี้เรามาพบกับ grammar บ้างแต่เป็น grammar ใช่แต่เป็น
อ่ะ grammar อีกแล้ว
grammar ของ IELTS นั่นเอง
อ่า
เราเคยผ่านไปแล้วกับคลิปคลิปหนึ่งนะที่เป็นเกี่ยวกับ grammar ของ IELTS วันนี้เรามาต่อกัน
อืมอืมอืม อ๋อเรื่อง part of speech ใช่ไหม
ใช่ คือเรื่องของ part of speech นั่นเองหรือหน้าที่ทางไวยากรณ์นั่นเอง อย่างที่เราเคยเกริ่นกันไปแล้วว่าหน้าที่ทางไวยากรณ์ของคำแต่ละคำเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ
อืม อืมอืม
และส่งผลให้ท้ายที่สุดเนี่ยตำแหน่งในประโยคของมันก็แตกต่างกันด้วย
อ่าฮะ
การรู้ว่าเฮ้ยตำแหน่งเนี้ยที่มันหายไปในประโยคเนี่ยนะ มันเป็น part of speech ไหนเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการถูกของเรานั่นเองเนาะ
ทั้งในส่วนที่เป็น IELTS listening แล้วก็ส่วนที่เป็น reading ด้วย
และ reading ด้วยสำหรับส่วนที่เป็นประโยคแล้วก็มีการหายไปของคำนั่นเองนะ
ถ้ายังรู้สึกว่างงๆว่าไม่รู้ว่าพูดถึงอะไรกันอยู่อย่าลืมกลับไปย้อนดูใน
อืม
YouTube Channel ของผู้พี่เนาะเราได้ลงคลิปไว้ให้แล้วก่อนหน้านี้
อืม ใช่ แล้วก็อย่าลืมว่า เฮ้ย ถ้าเกิดอยากจะติดต่อพวกพี่ KP พี่ RR ทำยังไงดี
<laughs> พูดอะไรนะพวกขี้
อยากจะติดต่อพวกพี่ KP พวกพี่ KP พี่ RR ทำไงเนี่ย
อ่ะฮะ
มาติดตามเราได้ทาง Instagram ก็ได้เนาะ KPANDRR
อือฮึ
KPNRR ว่าอย่างนั้นหรือว่า
เออ
Facebook ก็ได้ www.facebook.com/kpandrr นั่นเองสำหรับตรงนี้เว้ยพี่อาร์เกินกันไปพอสมควรแล้วเว้ย
อืม
เรามาเข้าเนื้อหากันบ้างดีกว่าค่ะ
อืม อืม
กติกายังเป็นเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวพี่จะขึ้น ข้อสอบขึ้นมาเว้ย เสร็จปุ๊บพี่อยากจะให้หนูลองทายซิว่าท้ายที่สุด part of speech ไหนกันแน่ที่มันหายไป
คำในช่องว่างที่หายไปใช่ไหม
เรายกตัวอย่าง ใช่ ในที่นี้นะเรายกตัวอย่างขึ้นมาเลยตัวอย่างแรกของเราเว้ย ตัวอย่างแรกของเราบอกว่า these are unstable if the weather is very blah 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 เออพี่ให้เวลาทั้งหมด 5 วินาทีเว้ย ลองทายดูซิว่าคำประเภทไหนหายไป part of speech ไหนกันแน่หายไป noun verb adjective adverb อะไรเนี่ย
อะไรดีอ่ะ เออ
เออ ลองดู 5 วินาทีผ่านไป
5 วินาทีผ่านไป
5 วินาที5 วินาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเว้ยพี่อาในที่นี้สิ่งที่หายไปในประโยคคืออะไรกันแน่เลยทุกคนสงสัยเลยเว้ยคำที่หายไปที่จริงแล้วคือ
อ่ะฮะ
adjective นั่นเองแล้วผมบอกว่ารู้ได้ยังไงอะคะ
อืม
ในที่นี้เว้ยทำไมพี่ถึงคิดว่าคำที่หายไปเป็น adjective ใช่ไหมลองดูก็ได้ว่าจากช่องว่างของเราเนี่ยนะ ข้างหน้าช่องว่างมีคำว่า very
very
คำว่า very ตรงนี้เนี่ยเป็น adverb ที่แปลกมาก ตัวนี้เป็น adverb ที่เอามาใช้ในการขยาย adjective ได้ และตรงนี้จากรูปแบบประโยคของเราที่บอกว่าข้างหลังคำว่า if เนาะ the weather is คำนามที่เป็นประธานคือคำว่า the weather ส่วน verb คือคำว่า is แน่นอน verb to be ที่จริงแล้วนะ มันตอบได้หลายประเภทมาก อาจจะตอบเป็น
อืม
verb ing ก็ได้นะ เพื่อแสดงว่าประธานกำลังทำอะไรอยู่
อืม
ตอบเป็น verb ช่องที่ 3 ประธานถูกทำอะไรเนาะ
ถูกกระทำ
หรืออาจจะตอบเป็น adjective ซึ่งในกรณีเป็น adjective เพื่อ adjective ตัวนี้ใช้ในการขยายประธานที่อยู่ข้างหน้านั่นเองเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบของเราข้อนี้คือ adjective นั่นเอง ถ้าหนูฟังเว้ย ถ้าสมมติว่าประโยคนี้มันไปอยู่ในการฟัง
อ่ะฮะ
แน่นอนหนูฟังเฮ้ยเขาพูดถึงอากาศแล้วเว้ย แล้วได้ยิน adjective มาสักตัวหนึ่งอ่ะ รีบออกมาใส่ไว้เลย adjective ตัวนั้นน่ะอาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องของเราก็ได้นะ
อ่ะฮะเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของมันคือจริงๆแล้วเราต้องไปดูที่ช่องว่างก่อนเนาะ
ใช่
แล้วเราคิดว่าคำประเภทไหนหายไป
ถูก
เราคิดได้เสร็จปุ๊บตอนที่เรารอฟังมันจะได้ช่วยเราได้ใช่ไหมพี่กะพีเนาะหรือถ้าเวลาเราอ่านนะ
อืม อืม ใช่ ถ้าเวลาเราอ่านแน่นอน หนูก็จะรู้ว่า เฮ้ย มีคำว่า weather เว้ย ลองไปดูดิตรงไหนพูดถึง weather เจอแล้ว ลองดูซิในประโยคแถวๆนั้นน่ะ มีคำคำไหนที่เป็น adjective หรือเปล่า ถ้ามีแน่นอนอาจจะเป็นคำตอบ
อืม
ยกเข้ามาใส่ได้เลยนะ
นั่นแปลว่าข้อสังเกตหนึ่งที่พี่เห็นนะ
อืม คืออะไรอ่ะ
ถ้าเกิดว่าข้อสอบมันเป็นช่องว่างอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราต้องฟังหรือเราต้องอ่าน
เออ
คำตอบที่เราต้องใส่ยังจะต้องเป็นคำเดิมที่ข้อสอบเขาใช้ใช่ไหมพี่กะพี
ใช่แล้วถูกต้อง
ประดิษฐ์คำเองไม่ได้
อย่าประดิษฐ์คำเองเว้ย หนูบอกว่าเฮ้ย
เออ
หนูมีความสามารถมากจะโชว์ความสามารถในการแตกศัพท์ของหนูเว้ย
คิดว่าอากาศร้อนมากเว้ย
อย่าทำแบบนั้น
อย่าคิดเองอย่าคิดเองเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะข้อสอบของเรานะ
อย่าทำแบบนั้น ใช่แล้ว
ลองอีกข้อหนึ่งไหม
อืม ได้เลย
ลองทดสอบกันดูว่าความรู้ทาง
อืม
grammar แม่นหรือยังเนาะอีกหนึ่งข้อที่พี่ยกมาให้ค่ะลูกประโยคที่เราเห็นคือ
อืม อืม
it has one disadvantage
อืม
it can blah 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 shatter
อืม
พี่ให้เวลา 5 วินาทีนะ และลองคิดดูดิว่าคำประเภทไหนหายไปจากช่องว่างของเรา
อืม
5 วินาทีผ่านไปแล้วพี่กะพีน้องบอกหนูยังแทบไม่ได้กระพริบตาอีกแล้วค่ะเนาะตกลงเราตอบว่าอะไรกันดีคะพี่กะพีช่องว่างที่หายไปแบบเนี้ย
อืม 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 ช่องว่างที่หายไปที่จริงแล้วของเราคือ
Adverb นั่นเองทำไมตรงนี้เราต้องการ
Adverb นั่นเอง
adverb เราอยากจะให้ดูตำแหน่งนิดนึง
หลายคนบอกว่า adverb ขยาย verb ไม่ใช่เหรอเพจเพจเพจอะไรยังไงเหรอใช่ปะวะ
เออ ลองดูตำแหน่งมันก็ได้เนาะ ตำแหน่งช่องว่างที่หายไปอยู่ระหว่าง
อืม
verb ช่วยคือคำว่า can และข้างหลังช่องว่างเป็น
Can
verb แท้คือคำว่า shatter นั่นเองเนาะ
shatter
shatter ตรงนี้เป็น verb แท้แปลว่าแตกอย่างละเอียดเลย
อืม
นั่นแปลว่าช่องว่างอยู่ระหว่าง verb ทั้ง verb ช่วยและ verb แท้
อืม
ตำแหน่งเดียวที่เราจะเอามาเติมได้และทำให้ประโยคสมบูรณ์ทาง grammar มากที่สุดนั่นก็คือ adverb นั่นเอง ซึ่งหน้าที่หลักๆของมันมันเกิดมา
อืม
มันทำหน้าที่ขยาย adverb เออ adverb มันขยาย verb นั่นเองเนาะเริ่มไปละเริ่มไปแล้วเนาะหน้าที่หลักๆของมันมันทำหน้าที่ในการขยาย
ขยาย verb ค่ะเออ อืมขยาย verb ค่ะอืม
verb นั่นเองเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะการทำข้อสอบแหละพี่พี
อืม พี่ว่าพี่ลืมอะไรไปอย่างหนึ่งเว้ย
เออ ลืมอะไร
พี่ลืมให้ความหมายคำศัพท์ของข้อแรกพี่ไป
<laughs> ข้อแรกมีคำศัพท์ตัวไหนน่าสนใจไหม
เออ มีคำศัพท์ตัวที่น่าสนใจเนาะ ประโยคของเราที่บอกว่า these are unstable if the weather is very จุดๆในที่นี้มีคำที่สำคัญคำว่า unstable แหละจริง
อืม อืม
unstable ในที่นี้เป็น adjective เนาะ
อืม
มาจากคำว่า stable stable แปลว่าคงที่นั่นเอง
อืม
ใส่ prefix un เข้าไป ใส่หน่วยที่มาต่อเพื่อให้ความหมายของคำเปลี่ยนไป un แปลว่าไม่ เพราะฉะนั้น unstable ไม่คงที่นั่นเอง
นะคะเพราะฉะนั้นนั่นคือ grammar ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้เนาะอย่าลืมเอาไปใช้นะ
ใช่แล้ว
เห็นช่องว่างปุ๊บคิดก่อนเสมอว่าคำประเภทไหนหายไป
อืม อืม
มันจะช่วยให้หนูฟังและอ่านได้ง่ายขึ้น และทำได้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยเออ
ใช่ ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้พี่ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราเช่นเคยค่ะพี่พี
อืม youlearnhub.com นั่นเอง แหล่งการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่อย่างคุณ
คราวหน้าน่าจะมี IELTS คลิปอีกหลายตัวเลยที่เตรียมพร้อมสำหรับน้องๆ
ใช่แล้ว
เนาะเพื่อเตรียมตัวก่อนไปสอบจริงๆ อย่าลืมติดตามชมในช่อง
อืม
YouTube Channel ของพวกพี่เช่นเคยสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ